คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ อังคาร พฤหัสศุกร์ เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ เอาสายต่อไปเป็นสายของน้องวันเสาร์ชื่อเท่จังเลยชื่อวันเสาร์นะฮะตอนนี้อยู่ในสายกับพวกเราเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับวันเสาร์
สวัสดีค่ะพี่นา
<laughs> สวัสดีจ้ะชื่อเท่จังเลยอ่ะ
<chuckles> พอดีว่าเกิดวันเสาร์อะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว
พี่เกิดวันจันทร์พี่ชื่อวันจันทร์ได้ไหม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะพี่วันจันทร์ <laughs>
<laughs> วันเสาร์วันนี้มีหนึ่งเรื่องมาเล่าให้พี่ฟังนะฮะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช่
กับเอ่อเพื่อนของน้องถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเกิดขึ้นทางภาคใต้
ใช่แล้วค่ะ
นิยายต้องมนต์คนต้องสาปเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าคือหอพักที่ พวกเราห้าคนอยู่เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นหอพักที่อยู่ตรงข้ามกับวัดนะคะพี่นัท
อือหือ
ใช่แล้ว จึ้งไปกว่าตรงข้ามวัดก็คือตรงข้ามกับเมรุเผาศพด้วย
โอ้โห ครับ
ใช่แล้วก็สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือหอพักนี้ไม่มีศาลพระภูมิอะค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็จะมีตัวละครหลักอยู่ห้าคนนะคะก็คือเป็นเต๋าเองหนึ่งคนเป็นน้องมิน อุ๊ก เจแล้วก็กิ๊กค่ะ
ครับ
ค่ะเรื่องมันมีอยู่ว่าคือน้องมินเนี่ยค่ะจะเป็นคนชอบอ่านนิยายมากก็คืออ่านทุกเรื่องทุกราวจนมีอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะน้องมินบอกว่าอยากอ่านมากเลยไปหาเช่า
ครับ อืม
แล้วก็ไปหาเช่าจนเจอร้านหนังสือร้านหนึ่งอะค่ะ
ครับ
มันจะดูเก่าๆนิดนึงแล้วเขาบอกว่าอ๋อถ้าเป็นหนังสือประเภทนี้อะค่ะให้ขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็หาเอาได้เลย
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะเสากับน้องมินก็ขึ้นไปพอขึ้นไปบนบันไดปุ๊บ เสารู้สึกว่ามันจะมีมุมอยู่มุมหนึ่งอะค่ะมันจะรู้สึกแปลกๆคิดอยู่ในใจว่าขอให้ไม่ใช่มุมนั้นละกัน
อ่าฮะ
พอเดินขึ้นไปปุ๊บน้องมินก็ไปมุมนั้นเลยค่ะหาหนังสืออยู่สักพักหนึ่งเจอ แล้วก็บอกเสาว่า พี่เสา น้องมินเจอแล้วเนี่ยโชคดีมากเลยเจอ การตีพิมพ์ครั้งที่หนึ่งด้วย
ครับ
แล้วก็เช่าหนังสือนั้นกลับไปค่ะ
ครับ
แล้วน้องมินก็เริ่มเริ่มอ่านพอเริ่มอ่านไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆพฤติกรรมของน้องมินเนี่ยค่ะเริ่มแปลกขึ้นก็คือเริ่มมีความเป็น หญิงไทยเข้ามาแทรก
อืม
พฤติกรรม คำพูดคำจามันไม่ใช่คนปัจจุบันนะคะพี่นัท
ครับ
ใช่แล้วก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะน้องอำหรือเปล่าแต่พอหลังๆไปหลังๆไป ก็เริ่มแปลกใจละเริ่มคุยกันสี่คนที่ไม่มีน้องมินนะคะว่า มันน้องเขาเริ่มแปลกหรือเปล่าแต่ทุกคนก็บอกแปลกแต่ก็ยังไม่ไม่ได้ทำอะไรมาก
อืม ครับ
จนมีอยู่วันนึงเนี่ยค่ะพวกเราไปเที่ยวกันข้างนอก แล้วจู่ๆน้องมินก็มีอาการไม่ดีเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ปุ๊กกับแฟนของกิ๊กนะคะมาส่งที่หอตอนนั้นเสายังไม่ได้กลับมาด้วยเสายังอยู่ข้างนอกอยู่ใช่แล้วก็พาน้องมินเนี่ยค่ะไปล้างหน้าล้างตาล้างมือ
อืม ครับ
ในจังหวะที่ล้างมือค่ะ ทั้งปุ๊ก แล้วก็แฟนของกิ๊กยังรออยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เห็นพฤติกรรมทุกอย่าง ก็คือ ปุ๊กเนี่ยค่ะ หันไปเห็นตรงมือที่ล้างมืออยู่นะคะจะมีเล็บยาวๆเหมือนเล็บนางรำอะค่ะ
อ้อ
แล้วมือก็อ่อนช้อยที่ในจังหวะที่ล้างมือมือถูไปถูมามือก็อ่อนช้อยอ่อนช้อย
ครับ
ปุ๊กกับแฟนของกิ๊กนะคะหันหน้ามองกัน แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็หันหลังเหมือนแบบไม่อยากดูอะค่ะไม่อยากเห็นภาพที่เกิดขึ้น
อ้อ
ใช่พอวันนั้นก็ เสากับทุกคนก็กลับมานอนที่ห้องก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้คุยอะไรกันในคืนนั้น แต่พอรุ่งเช้ามาเนี่ย ก็ปุ๊กไม่ไหวแล้วปุ๊กขอคุยด้วยสี่คนโดยที่ไม่มีน้องมิน ทุกคนก็คิดว่าอืมมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละไม่งั้นน้องก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ พวกเราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะจะมีแม่ชีอยู่คนนึงเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงอะค่ะที่ตรงข้ามกับหอที่พักอยู่
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปหาแม่ชี แล้วก็เล่าให้แม่ชีฟัง ว่าเรื่องราวเป็นยังไง แม่ชีท่านเขาก็ให้น้ำมนต์มา
ครับ
พอหลังจากให้น้ำมนต์มาอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ขอแทรกนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่พาน้องมินไปเลย ก็คือน้องมินเขา นับถือศาสนาคริสต์
อืม
เรา ไม่ไม่ได้พาตัวน้องไป ใช่พอได้น้ำมนต์กลับมา เราก็พยายามที่จะผสมน้ำให้น้องมินดื่ม
ครับ
แล้วก็น้องมินพยายามเลี่ยงทุกอย่าง ทั้งทั้งที่น้องมินไม่ได้รู้นะคะว่าแอบผสมน้ำไป
อืม
น้องมินไม่ดื่มเลย แล้วก็มีเพื่อนที่ชื่อเจนะคะ เขาก็บอกว่าอ่ะลองอีกวิธีหนึ่งละกันลองเอาสร้อยพระที่คอที่เจห้อยเนี่ยค่ะ ลองเอาไปไว้กับหมอนที่น้องมินนอนประจำ
ครับ
น้องมินไม่แตะค่ะน้องมินไม่หนุนหมอนใบนั้นไม่เข้าใกล้เลย จนเต่าก็รู้สึกว่าอ่ะลองเอาหมอนใบเนี้ย ไปใกล้ๆน้องมินซะหน่อยไปแตะตัวก็ได้ไปอะไรก็ได้
อ้อ
แล้วก็น้องก็ผลักออกผลักออกเหมือนแบบไม่เอาอะค่ะเหมือนรู้ ว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่หลังจากที่ผลักกันไปผลักกันมากับหมอนใบนั้น จู่ๆเจเขาก็ล้มลง ล้มลงโดยที่ทั้งยืนนะคะ
อืม
เสากับปุ๊ก ก็เลยเข้าไปดูเจว่าเป็นอะไร ไปเรียกอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่รู้สึกตัว ยังไงก็ไม่รู้สึกตัวแล้วเริ่ม เริ่มมีมือค่ะเกร็งมือของเจค่ะ เกร็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็มองหน้ากันเฮ้ยยังไง เหมือนเจเขาพยายามจะลืมตาเนี่ยค่ะ แต่ตาขาวเขาไม่มีค่ะพี่นัท
อืม
เป็นตาดำไปหมดเลยทั้งตา
อุ๊ย ครับ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยเต่ากับปุ๊ก ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนั้นเต่านึกได้ว่าอ่ะพอดีว่าเป็นคนชอบสวดบทชินบัญชร ก็เลยเอาบทชินบัญชรมาสวด แล้วก็จับเจไปด้วย สวดไปบทเต็มนะคะพี่นัท
ครับ
เกือบจะจบบทนะคะ เจก็รู้สึกตัว ค่อยๆลืมตาค่อยๆลืมตาขึ้นมา ปุ๊กกับเต่าก็เลยถามเจว่า เป็นอะไรทำไมจู่ๆเป็นอย่างนี้ เจก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เหมือนจู่ๆก็คือเหมือนมีคนผลัก แล้วก็ล้มลงแล้วพอล้มลงก็เหมือนรู้สึกเหมือนโดนเหยียบที่หน้าอกอะค่ะ
อ้อ
ใช่เจบอกว่าได้ยินทุกอย่าง ที่เสากับปุกเรียกทุกอย่างแต่ลืมตาขึ้นมาไม่ได้ควบคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้
ครับ
จนได้มารู้สึกตัวหลังจากที่เสาสวดมนต์นั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นกลายเป็นว่า ปุ๊กกับเจเนี่ยกลับไปนอนที่บ้าน ก็คือบ้านพักของเจก็จะอยู่ไกลจากหอเนี่ยค่ะก็หลายกิโลอยู่ แล้วทำให้หอพักห้องนี้เหลือกันแค่สามคน
อืม
ก็จะมีเสาน้องมินแล้วก็กิ๊กค่ะ แล้วก็ผ่านไปสักประมาณ ไม่ถึงวีคค่ะน่าจะสองสามวันหลังจากที่เกิดเรื่องเจขึ้น วันนั้นพวกเราเลิกเรียนสักประมาณบ่ายโมง
ครับ
กลับมาก็เหนื่อยแล้วค่ะพอเหนื่อยเราก็เผลอหลับไปทั้งสามคนเลย แล้วก็ จู่ๆสักเวลาประมาณโพเพลอะค่ะ เสา ตื่นขึ้นมารู้สึกจะตื่นขึ้นมาเองอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ อ่าต้องต้องเล่าว่าเตียงอะค่ะ เตียงกับโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งจะอยู่ปลายเท้าเลยอะค่ะพี่นัท
ครับ
ใช่เสาตื่นขึ้นมาเห็นผู้หญิงใส่ชุดนางรำยืนอยู่ข้างโต๊ะเครื่องแป้ง
อ้อ
ใช่เสาตกใจมากเสาก็เลยลุกขึ้นวิ่งไปเปิดไฟพอเปิดไฟภาพทุกอย่างก็หายไปกลายเป็นว่ากิ๊กกับน้องมินก็ตื่นมาถามว่าอ้าวทำไมจู่ๆเปิดไฟเออแบบปกติก็แบบต้องต้องคุยกันก่อนต้องอะไร
อ้อ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้สึกแบบหิวข้าวอยากจะออกไปข้างนอกแล้วไม่ได้บอกเพื่อนไม่ได้บอกอะไรในวันนั้นทุกอย่างก็ยังไม่ได้บอกใครทุกอย่างยังไม่มีใครรู้
ครับ
จนมาอีกวันหนึ่งค่ะพี่นัทเหมือนเดิมเลยพวกเราสามคนเลิกเรียนบ่ายโมงเผลอหลับไปอีกแล้วแต่ครั้งนี้เสาได้ยินเสียงหัวเราะของผู้ชายค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเหมือนเสียงนาฬิกาปลุกค่ะพี่นัทที่ทำให้ขมวดคิ้วจนตื่นนะคะใช่พอเสาลืมตาตื่นขึ้นมาที่เดิมเลยค่ะที่ข้างโต๊ะเครื่องแป้ง
อ้อ อืม
แต่ครั้งนี้เป็นแค่หัวของผู้ชายที่กำลังหัวเราะอยู่แล้วในภาพลักษณะนั้นก็คือห้องก็โพเพสลัวสลัว
ครับ
แต่หัวอันนั้นนะคะมันมีสีเขียวที่สว่างขึ้นมากว่าห้องนิดหน่อยมันไม่ได้เหมือนไฟนีออนที่พวกละครทำอะค่ะพี่นัทแต่มันจะเป็นสว่างขึ้นมาเป็นสีเขียวอมๆอะค่ะสีเขียวมนๆเสียงนั้นก็ยังหัวเราะอยู่เสาครั้งนี้ไม่ลุกขึ้นไปเปิดไฟแล้วค่ะเหมือนโดนสตันทุกอย่างแล้วภาพกับเสียงก็ค่อยๆหายไปพร้อมๆกันพร้อมๆกัน
อ้อ ครับ อ้อ
เสาก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วมันมีอะไรสักอย่างแล้วก็เลยไปปลุกกิ๊กที่นอนอยู่ข้างๆ
ครับ
บอกกิ๊กไปเปิดไฟหน่อยเออกิ๊กก็ลุกขึ้นแล้วก็ไปเปิดไฟแล้วก็เลยชวนกันไปกินข้าวแต่ในชวนกันไปกินข้าวปุ๊บเสาก็ไลน์ไปหาเพื่อนก็คือไลน์ไปหากิ๊กกับเตว่าคืนนี้ขอไปนอนด้วย
ครับ
ใช่สองคนนั้นแปลกใจมากปกติเสาเป็นคนไม่ชอบไปนอนที่ไหนเลยเพราะไม่สะดวกเรื่องเสื้อผ้าเรื่องของส่วนตัวเพื่อนก็พยายามถามบอกว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่าเรื่องเหตุการณ์ในวันนี้ทำให้เสาไม่ได้กลับไปที่ห้องสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยค่ะพี่นัท
อ้อ
ใช่พอทำใจได้ก็เริ่มกลับมา แล้วก็หลังจากช่วงนั้นพวกเราก็เริ่มย้ายหอกันพอดี ห้า คน ก็กลายเป็นว่าอาการของน้องมินเนี่ยค่ะ ก็เริ่มเบาลง เบาลง
ครับ
เบาลง จนสุดท้ายไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงนะคะพี่นัทแต่ว่าน้องมินเนี่ยเขาไม่ได้เรียนซะก่อน
อือฮึ
ก็คือเขาแยกตัวออกไปจากพวกเรา
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยก็น้องเขายังมีความสุขดีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นจบหรือยังไม่จบ เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันเลยถึงเรื่องนั้น ไม่อยากให้น้องมินเขาคิดมากอะค่ะ
อา
ก็เรื่องก็เป็นประมาณนี้อะค่ะพี่นัท
อ๋อ แล้วนางรำที่ว่าเนี่ย คิดว่าเขาเป็นใครอะครับ?
อ่า ถ้าพูดถึงมันจะเป็นในนิยายอะค่ะ นิยายเรื่องนั้นน่ะค่ะ มันจะมีเกี่ยวกับนางรำ
อ๋อ
ใช่
โอ้ จากนิยายเล่มนั้น แล้วก็เหมือนกับเขาเห็นด้วย
ใช่ ก็คือนิยายเรื่องนั้นน่ะจะเป็นนิยายดัง ดังมาก ๆ เลย ใช่
ครับ
แต่ว่าเอ่ยไม่ได้ แต่ว่าจะเกี่ยวกับพวกนางรำด้วย
โอ้ ๆ ๆ ๆ เอาสิ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ เอ่อ ยังหาบทสรุปไม่ได้ถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อืม ๆ นะ แล้วก็ด้วยต่างคนต่าง ต่างแยกย้ายกันไปแล้ว ทุก ทุกวันนี้ถูกไหมครับ?
ใช่ค่ะ
โอ้ ๆ ครับ อะฮะ อ้าว เรื่องราวทั้งหมดประมาณนี้ นิยายต้องมนต์ คนต้องสาปนั่นเอง ไม่รู้ว่าเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกันนะ ถึง ถึงเห็น
ใช่ ถึง จู่ ๆ ถึงมีพฤติกรรมแปลก ๆ แต่คนรอบข้างนี่คือเจอ คือเห็น คือ <chuckles> หลายเรื่องหลายราวเลยค่ะพี่นัท
อ้อ ๆ ครับ
อืม
โอเค ได้เลย ทั้งหมดประมาณนี้เนาะ วันเสาร์
ใช่ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะ
<chuckles>
แล้วก็เดี๋ยวนะ
ค่ะ
เอ่อ ก่อนจะวางสายกันไปนะครับ เอาวันเสาร์ฝากอะไรหน่อยไหม?
ค่ะ ฝากช่องที่แฟนทำหน่อยค่ะ เป็นเกี่ยวกับสายมูนะคะ ก็จะชื่อช่องว่า โม มูเตลู ตัวสะกดก็จะเป็นตัว
ครับ
เอ็ม ค่ะ เอ็ม โอ วรรค เอ็ม ยู ที อี แอล ยู ค่ะ
อะฮะ โมเตรูเนาะ
โม มูเตลูค่ะ
โอเค โมมูเตรู เอาฝากไว้ด้วยนะครับ
ใช่
นะฮะ แล้วมีกิจการขายของออนลงออนไลน์ อะไรงี้ไหม?
กิจการขายของออนไลน์ ขอขายของตัวเองนิดหนึ่งค่ะ <chuckles>
ได้สิครับได้สิ
ค่ะ พอดีว่าเป็นคนวาดรูปขายอยู่ แต่วาดพวกตามสั่ง
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ตอนนี้ก็ ตอนนี้เก็บตัว เพราะว่าจะเข้าประกวดโครงการโครงการหนึ่งอยู่
เหรอ?
ใช่ ใช่ ถ้าได้รางวัลเดี๋ยวจะมากระซิบบอกนะคะ
อ๋อ ได้ ๆ แล้วแล้ว
<chuckles>
แล้วสามารถ ถ้าใครอยากจะให้วาดรูปเนี่ยสามารถไหม?
ได้เลยค่ะ ได้เลย
เอาบอกเพจหน่อยสิครับว่าติดต่อติดตามยังไงครับ?
อา <chuckles> ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นไอจีนะคะ เอส เอ็น ไอ ซี อี underscore P A T ค่ะ
โอเคนะฮะถ้าใครสนใจก็นะฮะลองลองฟังย้อนหลังดูว่าน้องเขาใช้ ไอ จี ว่าอะไรแล้วมีช่องทางเดียวเหรอฮะ
อ่า เฟซบุ๊กขอปิดไว้ดีกว่าค่ะ
อ้าวโอเคได้เลยได้เลย
<laughs>
นะฮะประมาณนี้เนาะ
ค่ะพี่นา
นะครับวันนี้ขอบคุณวันเสาร์มากๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นา
และฝากความคิดถึงถึงน้องโมด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้จ้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ